ปลด เอ แปดสาม แบบอ่า Safe Format หรือว่าแบบบ่ล้างข้อมูลหรือว่าแบบรักษาข้อมูลไว้นะพิมพ์ เอ แปดสาม แล้วก็เลือกแบบ Safe Format เนาะ แล้วก็บัดนี้ก็ปิดเครื่องดับสนิทแล้วกดบวกลบเสียบสายกับคอม รอนี่มันแล่นแบบนี้ก็รอเนาะ ถ้าว่าไผที่มาในหน้านี้ error ก็ลอง ปิดเปิดมือถือใหม่แล้วก็เปิดใหม่แล้วก็ปิดใหม่แล้วก็กดใหม่เหมือนเดิมเนาะเริ่มใหม่ หรือว่าบางเครื่องอาจจะค้างก็ให้ถอดแก้ผ้าล้างถอดโคแบตเนาะแล้วก็เชื่อมโคแบตใหม่แล้วก็มาเริ่มใหม่มากดในโปรแกรมใหม่แล้วก็เฮ็ดใหม่อีกรอบเนาะ อันนี้รออย่างเดียวเด้ของเฮานี่มันจะแล่นเลยเนาะ รอถ้ามันผ่าน อ่ะแบบนี้ผ่านใช่ปะ มันบอกว่าอัน ยังก็ อ่าปอมปลดล็อกแบบ Safe Format หรือว่าล้างข้อมูลแบบ เออแบบว่าล้างรหัสแบบ save ข้อมูลไว้โอเคเนาะแล้วก็เครื่องกำลัง reboot เครื่องอยู่กำลังกำลังเปิดเครื่องขึ้นมาโอเคก็คือรอรอเครื่องมันเปิดมาก็คือผ่านจบเนาะง่ายๆ